สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว หนุ่ม กรรชัยปล่อยแล้ว คลิปทีเซอร์เลข สาม ตัวแม่น้ำหนึ่งที่ทิ้งไว้ให้กลางรายการโหนกระแส สิ้นสุดการรอคอยสมกับแคปชั่นที่ระบุไว้จริงๆสำหรับคลิปวิดีโอเปิดเลข สาม เลขที่แม่น้ำหนึ่งได้เขียนและมอบให้กลางรายการโหนกระแสในตอนที่ได้เดินทางไปให้สัมภาษณ์ในเมื่อวันที่เจ็ด สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าหลังจากนั้นไม่นานแม่น้ำหนึ่งจะออกมาเปิดเผยทาง Facebook ตามคำเรียกร้องของบรรดาชาวเน็ตและคอหวยทั่วประเทศว่าเลขที่ให้กับหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังคือเลข ศูนย์เก้า และ ศูนย์หก แต่หลายคนก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าอีกหนึ่งเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขียนไว้ในกระดาษและยังไม่ได้บอกกับทุกคนคือเลขอะไร ล่าสุดบน Facebook ได้ทำการปล่อยคลิปวิดีโอโดยตั้งชื่อว่าความหวัง และก็ทำการเปิดเลข สาม ตัวที่แม่น้ำหนึ่งได้เขียนกลางรายการให้ได้ชมพร้อมๆกัน โดยแคปชั่นระบุไว้อย่างละเอียดและความเป็นห่วงเป็นใยแฟนรายการจากพิธีกรชื่อดังไว้ด้วยว่า สิ้นสุดการรอคอย อี พี แห่งความหวัง ย้ำอีกทีพี่ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ไม่อยากถูกด่าถ้าไม่บอก หกโมง รอวันนี้รอเลยบอกแน่พี่ไม่เกี่ยวไม่ถูกไม่โดนไม่ว่ากันจบนะ โอเครักทุกคนได้ไปแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยมาส่วนเลขอะไรก็ก็ว่ากัน หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับ